บรรจุเองเลย
จุเองเลย บรรจุเราตั้งอย่างนี้ได้ไหม
อะไรนะครับ
เอาที่สบายใจได้อย่างนี้ได้ไหมตั้งอย่างนี้ได้ไหมแต่บรรจุกระสุน
ก็ถือด้วยครับเดี๋ยว
ถือดีกว่า
มันจะทับศูนย์ไง
โอเคเข้าใจละ ถือตั้งอย่างนี้ก็ได้
ตั้งก็ได้ตั้งดีกว่า
ดูนะครับการบรรจุกระสุน
เหลือ4นัดสุดท้าย เมื่อกี้เราซื้อกระสุนมา 25 นัด
หนึ่ง
ยิงอีกเปล่าวะ
พอละร้อนสอง สนุกสนุกพอ
25 นัด
สามมันจะหนีบมือจริงนะครับเนี่ยถ้าคุณใส่ไม่ดีมันจะหนีบมือนิดนึงครับ
อ๋อ
ผมเอาของผมยิงมั่งเดี๋ยวเว้ย
อืม
ยิงสัก5 นัด
อันนี้จะใช้แบบเคลื่อนที่เร็วใช่ไหมคะ
ระบาย อารมณ์
ยืนอยู่กับที่ แต่ว่าไล่เป้า
อ๋อเวลานี่เวลาปลด safe มันจะมีสีแดงอย่างนี้นะครับ safe นะครับดูได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือล็อกอยู่คุณจะเห็นว่ามันมีสีแดงอยู่นะครับตรงนี้ คุณดูไว้
อันนี้ไม่ได้ล็อกถ้าล็อกอย่างนี้
อ้าวเหรอ นี่ล็อกเหรอ
อันนี้ไม่ล็อก
สีแดงคืออันตราย เหรอโม้เนี่ยหลอกกันเนี่ย
อันนี้พร้อมยิงอันนี้พร้อมยิง
หลอกปะเนี่ย
ไปข้างหน้าเลยครับ
หลอกเนี่ยหลอกเนี่ยหลอกกันเนี่ยหลอกกัน
ข้างหน้าข้างหน้า
ไปข้างหน้าเลยครับผมกลัวครับ
อ้าวอันนั้นหายไปไหนอ่ะ
เออ
เฮ้ยอันนั้นหายไปไหน
ไม่เป็นไรก็เหลือสี่เป้าพอดี
ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่เห็นนะครับ
เอาไกลๆบ้างเนาะ
ไง
ได้ครับได้ครับ
ก็เหลืออยู่สี่เป้าพอดี
น่ะหลอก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 เนี่ยมันชักได้ที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ชักนี่ไปกดตัวนี้นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ครับคนละตัวครับ
มันชักไปแล้วเหรอ โอเค อ๋อเปิดตัวนี้เปิดไงเปิดไง
ใช่ครับ กดลงไปนั่นแหละแล้วดันเข้าไป
แล้วยิงได้เลยพร้อมยิง
ใช่ครับใช่ครับ
เอาให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
ก็เอาเท่าที่เราทำได้ครับไม่ต้องไปกดดันตัวเองมาก
แล้วมันจะมองไงว่ามองสองตาเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็ ถนัดแบบตาเดียวยิงแบบตาเดียวก็ได้ครับ
ตาเดียวก็ได้ เอาอีกมือหนึ่งปิดตาไว้หนึ่งสองสาม
ดูไหม เป้าสะอาดหรือเปล่า
ไม่สะอาดหรอก แม่สอนมาขนาดนี้สะอาดได้ไง
เจ็บแขน
ไม่ต้องขยับก็ได้
ติดไงติด้
โอ โอ้ย พลาดไปหนึ่ง
ซ้ำเป้าเดิมเลย
โอ้ย
โอ้ย
หมด
หมด คุณครู
<laughs>
เจ็บแขน
อะไรหมดฮะ
ลูกหมดกระสุนหมด
กระสุนหมดครับ
โอเค
<laughs>
หมดกระสุน
25 เมตรแป๊บเดียวเอง
พรุ่งนี้ครับระบมครับพี่น้อง
ปวดแขนเลยเมื่อกี้ยิงไปสาม
ปวดมากครับ
สามเหรอ
อันนี้เรียกว่าสะกดจุดหรือเปล่า
ก็ประมาณนี้อ่ะนะ สนุกสนุกกันไป แค่นี้แหละ
โอ้ย